หนึ่งโครินธ์บทที่เก้าข้อยี่สิบเจ็ดแต่ข้าพเจ้าทุบตีร่างกายและควบคุมมันไว้เพราะเกรงว่าเมื่อข้าพเจ้าประกาศข่าวประเสริฐแก่คนอื่นแล้วตัวเองกลับเป็นคนที่ใช้การไม่ได้ รับรางวัล ความรู้เป็นเหมือนโคมไฟส่องให้เราเดินแต่ที่จะเดินในความสว่างนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งการเรียนรู้ความจริงเป็นเรื่องหนึ่งแต่ที่จะมีชีวิตดั่งความจริงเป็นอีกเรื่องหนึ่งตัวอย่างเช่นผู้ที่มีปัญหาน้ำหนักเกินต่างก็รู้ดีว่าควรงดบริโภคอาหารอะไรบ้าง เขาทราบดีว่าต้องคุมอาหารและมีวินัยในการออกกำลังกายแต่เขาไม่อาจคุมความหิวความอยากและจัดเวลาเพื่อทำในสิ่งที่รู้เขาควรทำได้หลายคนรู้ว่านอนดึกไม่ดีบริโภคอาหารขยะหรือเครื่องดื่ม ที่มีน้ำตาลมากไม่ดีแต่เราก็ยังทำอยู่ผลลัพธ์คือเขาไม่อาจเป็นอย่างที่เขาอยากเป็นได้ อาจารย์เปาโลเปรียบชีวิตคริสเตียนเหมือนนักกีฬาถ้าเขาคิดว่าจะชนะที่สนามสิ่งแรกที่เขาต้องฝึกคือฝึกเอาชนะตนเองต้องตั้งเป้าเอาชนะตัวเองก่อนชนะผู้อื่นมีวินัยในการฝึกการพักผ่อนการควบคุมอาหารไม่บริโภคตามความอยากแต่บริโภคตามความจำเป็นถ้าเราแพ้ตนเองก็อย่าฝันที่จะเอาชนะในสนามแข่งขันพระเยซูคริสต์ตรัสกับสาวกว่าถ้าผู้ใดประสงค์ที่จะเป็นสาวกของพระองค์ให้ผู้นั้นเอาชนะตัวเองและตามพระองค์มา ผู้ที่ประสงค์จะมีความสำเร็จในชีวิตไม่ว่าทางโลกหรือทางธรรมล้วนต้องมีพื้นฐานการมีชีวิตที่ควบคุมตนเองได้ทั้งสิ้นเพื่อเขาจะมีความสำเร็จที่ยั่งยืนได้อาจารย์เปาโลพูดถึงตนเองว่าข้าพเจ้าฝึกฝนตนเองให้อยู่ในการควบคุม ท่านคุมความอยากของเนื้อหนังที่ขัดกับหลักธรรมคุมอารมณ์และโลกียวิสัยเหตุผลที่ต้องควบคุมเพราะท่านเกรงว่าหลังจากข้าพเจ้าประกาศแก่คนอื่นแล้วข้าพเจ้าเองจะไม่ขาดคุณสมบัติที่จะรับรางวัล ในวันแห่งการวินิจช่วยให้รางวัลเราเราจะประหลาดใจคนที่รับรางวัลอาจเป็นคนเล็กน้อยในสายตามนุษย์เขาสัตย์ซื่อไทยณสิ่งเล็กน้อยแต่ชีวิตเขาเสมอต้นเสมอปลายกับพระเจ้าเขาจะได้รับบำเหน็จใหญ่โต บางคนสำเร็จใหญ่โตในสายตามนุษย์แต่ชีวิตส่วนตัวหรือการปฏิบัติตนในที่ลับไม่เป็นเหมือนที่แสดงออกในวันนั้นที่เขาอ้างว่าข้าพเจ้าเคยขับผีออกเคยทำการอัศจรรย์เคยสั่งสอนแต่พระเจ้าจะตรัสแก่เขาว่าเราไม่รู้จักเจ้า ความสามารถชนะตนเองเป็นผลของพระวิญญาณเราต้องขอพึ่งอาศัยพระคุณของพระเจ้าที่จะเอาชนะตนเองวันนี้จงเอาชนะตนเองและเดินหน้าต่อไปนะครับ อาเมนข้อคิดและความเชื่อที่เหมือนกัน แต่การประพฤติที่ต่างกันเป็นตัวกำหนดเส้นทางชีวิตของสติปัญญาทานพระพร